สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน มาพบกับสาวดำนะคะ วันนี้วันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า เป็นคลิปแรกนะคะ ตั้งแต่ เลขรัฐบาลไทยออกมาวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ ก็มีเข้า สาม ตัวสูตรของสาวดำมี ยี่สิบ หางนะคะ แล้วก็เข้าของอาจารย์ สิงห์เล่าขาวนะคะ มีเท่าไหร่เจ็ดหางหรือแปดหางเนี่ยแหละเข้าสามตัวนะคะ ตัวเลขก็ธรรมดานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลข มันก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นอาจารย์สอใจเย็นค่ะ อาจารย์สอใจเย็นก็ให้มาแล้วนะคะ นี่เป็นเลขสูตรนะคะ มี มีเก้าหางนะคะสำหรับเลข สูตรของอาจารย์ สอใจเย็นนะคะ แล้วก็อาจารย์สิงห์เล่าขาวก็มาแล้วนะคะสำหรับ วันนี้ <coughs> ขอโทษจะเองไออยู่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เป็นห่วงเป็นใยสาวดำ นะคะ ก็หายแล้วนะคะ แต่ก็จะต้องพักผ่อนอยู่ที่บ้านสักเจ็ดวันก่อนนะคะ เพราะว่าเราอายุมากแล้วเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง นะคะ ถึงจะ ออกไปข้างนอกได้นะคะ ตอนนี้สาวดำก็นั่งข้อหม้ออยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านค่ะอาการไอก็ นานๆถึงไอค่ะ <coughs> อันนี้ อันนี้เป็น <coughs> อย่าไอเด้ออย่าไอเด้อ อย่าไอเด้อ ห้ามไอห้ามไอ อันนี้อาจารย์สิงห์เล่าขาวมาแล้วนะคะ สิงห์เล่าขาวมาแล้ว อ่า นะคะ อ่าชื่นชอบก็เอาเลยนะคะไปไหนลูกไปไหนไป ไป นี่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 เอ้า อีหลานนะเว้ย โอ้ย เหยียบหัวแม่ อาจารย์สิงห์เล่าขาวนะคะในงวดสิบหกสิงหาคมสองห้าหกห้านะคะ มาแล้วบอกว่าบ่ว่าจะ คุยไว้หรือเปล่าฉีคุยไปบ่นี่ อาจารย์เพิ่นบอกว่างวดนี้บ่พลาดเสียให้เขาทั้งสองโตบนสองโตล่าง สามโตบนหมดเลยโอ้ยใจแม่นเพิ่นคุย <laughs> เพิ่นคุยตัวอาจารย์ก็ได้ <laughs> คันบ่เข้าเลยบ่คันบ่เข้าให้ดีจะหำลบซั่นละว่าหัวสาวดำหัวว่าซั่น <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะไม่ว่าใครนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยมีคนถามข่าวถามข่าวมีคนอวยพรให้หายมีคนพูดถึงในทางที่ ดีเราก็ดีใจภูมิใจนะคะเพราะฉะนั้นการให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกๆคนปรารถนานะคะ ไม่มีใครอยากจะได้คำ เหยียบย่ำหรือคำ เยาะเย้ยนะคะอยากได้แต่ความ ดีอยากได้แต่ความ พูดจา ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะอ้าวผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วนะคะ อ่า ดูเอานะคะแคปเอาเลยจ้ะเพราะสาวดำจะไม่อ่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะในตัวเลขงวดนี้ งวดที่แล้วของสาวดำนี่จับแนวทางได้นะคะตอนแรกสาวดำคิดว่าถ้า แปดกับเก้านี่สาวดำจะไม่จับใส่เลยนะคะ ไม่รู้คิดยังไงงวดที่ผ่านมาน่ะ สาวดำเอาจับเข้าทั้งแปดทั้งเก้า ดันไปเข้า <laughs> นะคะเข้าห้า <coughs> เข้า ห้าสี่เก้าหรือห้าเก้าสี่นะนะคะ เออก็มองข้ามไปว่าเอ๊ะเลขเลขสูงมันคงไม่มาแน่กับเลขตัวต่ำๆเลขต่ำๆเลขหนึ่งเลขสามเลขสองเลขห้าอะไรประมาณเนี้ย นะคะ มันปรากฏว่ามานะคะปรากฏว่ามาห้า เก้าสี่ นะคะ อันนี้ก็ เป็นเลขของอาจารย์เลขลับนะคะอาจารย์เลขลับ นะคะนี่ของอาจารย์เลขลับค่ะ พิจารณาดูนะคะเราชื่นชอบเราจัดจัดเลยนะคะ จัดเลย นะคะ วันนี้สาวดำก็จะทำให้ เป็นสูตรนะคะดูว่าจะเข้าไหมงวดนี้งวดนี้สาวดำจับมีเก้านะคะ แต่ไม่มีแปด วันนี้ลองจับ เจ็ดตัวดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสาวดำจะจับเป็นเลขไอ้ หกหาง ไอ้เลขเด่นนะคะแต่งวดนี้สาวดำจับเป็นเลขเด่นเจ็ดตัวนะคะ ดูว่าจะเข้าไหมนะคะ <coughs> อาจารย์เลขลับนั่นนะคะก็มีเลขของอาจารย์เลขลับนี่ ถ้าว่าในในสูตรของสาวดำ ของอาจารย์เลขลับนี่มีมี ในสูตรของสาวดำเลยนะคะ สูตรของสาวดำนี่ค่ะ มีอย่างนี้นะคะงวดนี้ไม่มีแปดไม่เด่นแปดนะคะนี่จะเด่นอย่างนี้นะคะ วันที่ สิบสอง สิบหก สิงหาคมอ้าวลืมเขียนเขียนแต่เลขเด่น เอาสาวดำก็ลืมตัวนี้ <laughs> โอ้ยขออนุญาตได้ไหมลืม ขออนุญาตจ้ะ เนาะ สิบหกเนาะ อืมเนาะ ลืมตัวนี้ อ่า ได้แล้วค่ะ นี่นะคะลืมเขียนตัวนี้สิบหกสิงหา <laughs> นะคะสิบหกสิงหาเนี่ยค่ะ <coughs> สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่นนะคะเนี่ยสาวดำเขียนเด่นนะคะเลขเด่น เลขเด่นของสาวดำจะมีหนึ่งศูนย์เก้า สามห้าหกสี่ งวดนี้ไม่มีแปดไม่มีเจ็ดนะคะ เอาเก้ามา ลงมาหาศูนย์หาหนึ่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะสูตรของสาวดำนะคะนี่เป็นสูตรเป็นงวดเมื่อกี้นี่เข้าสามตัวนะคะ เราดูงวดนี้จะเข้าสามตัวไหม ลองดูนะคะ อันนี้เลขของ อาจารย์พลกทมค่ะ อาจารย์พลกทมนะคะงวดนี้ ให้ หกศูนย์ห้า สามศูนย์หกให้สองหางเท่านั้นค่ะอาจารย์พลกทมนะคะ ค่ะให้สองหางเท่านั้นค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกห้าเนี่ยนะคะ ค่ะก็พิจารณาดูนะคะเรา ขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของเรานะคะถ้าเรา จะมีโชคเราก็ต้องถูกนะคะเราคิดอย่างนั้นนะคะไม่ต้องคิดมาก นะคะ อ่า งวดนี้สาวดำคิดกลัวคิดในใจว่าน่าจะมา น่าจะไอ้นั่นค่ะเลขน่าจะมาขั้นเทพ เดี๋ยวสาวดำจะลงขั้นเทพให้นะคะ <coughs> ขอโทษจ้ะ เดี๋ยวสาวดำจะลงขั้นเทพให้เดี๋ยวสาวดำ จะเขียนให้เขียนก่อนนะคะขั้นเทพ นะคะ งวดที่ผ่านมาที่ออกสี่ศูนย์ห้านั่นก็เป็นขั้นเทพนะคะ งวดเมื่อกี้นี่ไม่ไม่ใช่เลขขั้นเทพออกห้าเก้าสี่นะคะ เดี๋ยวสาวดำจะมาเขียนให้เลขสามตัวขั้นเทพนะคะ ในใจคิดว่าน่าจะออกสามตัวขั้นเทพนะงวดนี้นะคิดในใจว่านะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะพิจารณากันดูนะคะอย่างที่เห็นนี่นะคะ อ่าบางท่านก็ แคปได้หรือยังนะ อาอาจารย์พลกทมค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้นะคะเนี่ยครอบงำหมดเลยนะคะ เนี่ยสูตรของสาวดำนี่ครอบงำหมดเลยค่ะ ถ้าว่า เดี๋ยวสาวดำจะแยกออกอีกชุดหนึ่งเป็นสองชุด แล้วก็ถ้าคือถ้าเข้าแล้วก็จะเข้ายาวนะคะสูตรของสาวดำเนี่ย เนี่ยสาวดำจับแนวทาง จับแนวทางเลขใหญ่มานี่เป็นเวลา เป็นปีสองปีนะคะไม่เคยเข้าเลยเพิ่งจะเข้างวดเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็งวดเนี้ย ลองดูว่างวดนี้จะเข้าไหม ถ้างวดนี้เข้า นะคะถ้างวดนี้เข้าสามตัว ก็โอเคละทีเนี้ยก็จะต้องเข้ายาวแหละเหมือนที่สาวดำทำสูตรฮานอยอะนะ นะคะ ก็ลองดูเนาะไม่มีอะไรแน่นอนสูตรนี้ อ่าลืมเขียนบอกโทษนะครับนี่ อันนี้สามสิบห้าตัวเนาะ อ่า สามสิบห้าตัวค่ะ ลองดูนะคะ ลองดูค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสาวดำจะแยกออกมาอีกอันหนึ่งให้มันเป็น แค่ยี่สิบตัวนะ เราก็ค่อยๆทำไปเพราะว่าคำทางมากว่าจะถูกโอ้ยกว่าจะคำได้ ทีนี้ทีนี้กำลังคำอีกงวดที่สอง <laughs> คำงวดนี้ว่าจะถูกไหม <laughs> ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะ สาวดำก็อยากจะ ให้มันเข้านะคะ อืมถ้าสูตรของสาวดำยี่สิบหางเข้า สามสิบห้าหางเข้านี่ก็โอ้ไม่ต้องไป เอาที่อื่นแล้วทีเนี้ยก็ทำ สูตรนี่แหละแต่ว่ามันคุ้มอะค่ะพูดถึงแต่เราต้องซื้อในเว็บนะ ซื้อในเว็บมันคุ้มอยู่แล้วจ้ะ นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะแต่ละวี่แต่ละวันสาวดำก็ไม่เคยลืม เอฟ ซี เลยนะคะ อยากจะ อยากจะให้ อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ อยากให้ทุกๆท่านมีโชคมีลาภ นะคะ สาวดำก็ อยากจะบอก เอฟ ซี นะคะว่าพ่อปู่สามแปดแปด ท่านติดโควิดนะคะ แล้วก็ กักตัว ต้องกักตัวสิบกว่าวันนะคะ สาวดำก็ติดก็ไม่มี อ่าและไม่ได้ไปอุปถัมภ์ <coughs> นะคะ พระอาจารย์ท่านก็อยู่ที่วัด นะคะ ก็ปัจจัยท่านก็ไม่มีหรอกค่ะ นะคะพ่อปู่สามแปดแปดก็ ถ้าว่า หวยไม่เข้าก็ไม่มี เอฟ ซี ไม่มีไม่มีเอ่อ ไม่มี เอฟ ซี ได้ส่งให้เนาะเพราะว่าเลขไม่เข้า ถ้าหากว่าใครพอมีปัจจัยจะส่ง ถวายปัจจัยพ่อปู่สามแปดแปดก็ส่งมาที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ท่านมีตังอยู่ร้อย ร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ แต่ว่าท่านก็ต้องมีท่านอยากจะฉันแบนนะคะแบนซุปไก่แล้วก็บุหรี่ท่านก็สูบอยู่นะคะแต่ว่าไม่ได้สูบเยอะเหมือนสมัยก่อน นะคะนมพวกนมก็ไม่มี นะคะสาวดำก็อยู่ที่บ้านนี่แหละจ้ะ ก็บอกตรงๆเนาะท่านไหนถ้ามีพอจะส่งปัจจัยถวายพ่อปู่สามแปดแปดก็ส่งมาที่หมายเลขบัญชีนี้นะคะสองสามศูนย์ ศูนย์แปดเจ็ด แปดศูนย์ห้าหนึ่งธนาคารกรุงเทพ เป็นชื่อของสาวดำนะคะแต่ที่ว่าเอาให้ท่านตั้งแต่สมัยปีแรกที่ท่านมาอยู่นะคะ นี่นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้ ใครพอมีปัจจัยก็ถวาย ทำบุญกับท่านนะคะให้ท่านได้มีพอได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปกดซื้อแบรนด์ซื้อนมซื้อบุหรี่ของท่านบ้างนะคะสาธุสาธุกันนี่คือเลขบัญชีของพ่อปู่สามแปดแปดจ้าขอให้ท่านโชคดีนะคะ